สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นาโคกนะครับ ดินแดนแห่งสวนสีพรมนะครับ ก็ยังไม่จบเรื่องของการหว่านข้าวนะครับ การหว่านข้าวที่ หว่าน บางกับหว่านหนานะครับ ซึ่ง เวลาเราหว่านข้าวถ้าเราหว่านเนี่ยก็จะมีชาวบ้านพูดนะครับว่า เฮ้ยหว่านบางไปหว่านหนาไปอะไรเนี้ยครับหว่านบางดีกว่าหว่านหนาดีกว่านะครับ ก็เลยจะพามาดูนะครับว่า ข้อดีข้อเสียของการหว่านข้าว หนาหรือหว่านข้าวบาง จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาดูที่ ไหแรกเลยนะครับไหแรก ไหนี้ จะเป็นการหว่านข้าวปกตินะครับ หว่านข้าวปกติทั่วไปก็คือไม่หนาเกินไม่บางเกินนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ มันจะมีการแตกกอนะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็ ปริมาณต้นข้าวที่ได้ในแปลงเยอะ นะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่า ประมาณต้นข้าวที่ได้มันจะเยอะนะครับ ซึ่ง แบบนี้จะเป็นการหว่านทั่วไปครับ ก็คือ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับต้นของมันนะครับ ต้นของมันที่งอกขึ้นมาในแต่ละจุดนะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่ง ซึ่งจะใช้ข้าว หว่านแบบธรรมดานะครับ ก็คือหว่านเดินหว่านธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้กำหนดนะครับว่า จะหว่านหนาหว่านบางไงครับ คือกำปุ๊บก็โปรยเลยนะครับ โปรยเลยครับ สิ่งที่ได้ก็คือ มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือตอนนี้ข้าว2 เดือนนะครับ ก็มีแตกเริ่มแตกกอบ้างแล้วนะครับสองสามต้นนะครับ อันนี้คือ ข้าว ที่หว่าน ปกติ นะครับ พาเดินเลย <laughs> พาเดินเลยเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ นี่คือจะให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็หว่านปกตินะครับหว่านปกติ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดู หว่านบางกันบ้างนะครับ ว่า หว่านบางแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดูข้าวนะครับ ข้าวที่หว่านบางกันบ้างครับ หว่านบางก็คือในที่นี้ผมก็คือ เม็ดข้าวมันจะหล่นลงพื้นนะครับ กว้างประมาณนี้ครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ประมาณคืบหนึ่งประมาณเท่าไหร่ล่ะ เอ๊ะตัวเล็กเอ๊ะ คืบหนึ่งก็ประมาณ20เซนนะครับ20-25เซนประมาณนี้ นะครับ จากเดิมที่เราหว่านหนา หว่านปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10เซนนะครับ10เซนหรือ5เซนนะครับอันนี้ก็คือ ประมาณอยู่ที่20ถึง25นะครับหรือบางทีก็ เกือบฟุตเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือข้าวหว่านบางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะแตกกอดีนะครับแตกกอดีกว่าหว่านปกตินะครับก็คือหว่านที่ประมาณ5 ถึง 10 เซนนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันแตกกออยู่ที่ประมาณ 2-3 กอใช่ไหมครับอันนี้แตกกอนี่ ผมว่าประมาณ6 ถึง 7 กอแล้วนะครับ ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะครับ แล้ว ก็ เขาเรียกอะไรนะ ลำต้นนะครับ ลำต้นมันมีพื้นที่ว่าง ให้เรา เดินได้นะครับ เดินเพื่อที่จะดูในไร่นานะครับข้อดีของมันนะครับ นี่ครับ มันจะบางมันเขาเรียกอะไรนะ ออกห่างนะครับออกห่าง นี่ผม <laughs> อยู่ตรงกลางของไห่แล้วนะครับนี่ นะครับนี่ครับยังเดินได้ปกตินะครับเดินได้ดีเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะไม่มี เราเวลาเราเดินหว่านปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ เหยียบต้นข้าวนะครับ และที่สำคัญก็คือเนี่ยครับ มันแตกกอดีนะครับนี่คือหว่านบางนะครับมันแตกกอดีมากนะครับ แล้วก็เดินสะดวกนะครับเดินในนานี่สะดวกไม่มีการเหยียบข้าวเลยนะครับ นี่ครับ นะครับนี่คือข้อดีของการหว่านบางนะครับ นี่ครับ ลำต้นแข็งแรงนะครับแล้วก็ การแตกกอดีมากนะครับดูครับ การแตกกอของมันนะครับ นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นี่คือกรณีที่หว่านบางนะครับแต่ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าหว่านหนากับหว่านบางมันจะได้ข้าวเท่ากันไหมนะครับเพราะว่า ผมลองทดลองหว่าน รอบนี้รอบแรกนะครับ เพราะปกติผมหว่านหนาตลอดเลยครับผู้เฒ่าก็สั่งหว่านหนาผมหว่านหนาตลอดเลยนะครับแต่ สิ่งที่ได้คือข้าวมันไม่มีน้ำหนักนะครับหว่านหนา น้ำหนักข้าวไม่ได้นะครับได้แต่ปริมาณครับแต่น้ำหนักมันไม่ได้นะครับ เวลาเราไปขายข้าวนะครับเขาไม่ได้ตวงขายนะครับเขาไม่ตวงซื้อเรานะครับเขาชั่งน้ำหนักซื้อเรานะครับเพราะฉะนั้น ข้าวถ้าเกิดมันไม่มีน้ำหนักแล้วมันเยอะนะครับมันก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับได้เยอะก็จริงครับแต่น้ำหนักไม่มีนะครับ ทีนี้ ผมเคยหว่านบางไปรอบนึงนะครับ หว่านบางไปรอบนึงแล้วผู้เฒ่าก็บ่นเลยแหละตอนนั้นนะแต่ว่า สิ่งที่ได้คือได้ข้าวน้อยนะครับได้ข้าวน้อยแต่ข้าวหนักมากครับ คือข้าวเอาไว้ในยุ้งข้าวนะครับ ผ่านไปปีนึงแล้วครับยกแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับน้ำหนักยังเท่าเดิมกับตอนที่เราเอาใส่กระสอบเก็บไว้เลยนะครับ ซึ่งผมดูว่าเฮ้ยมัน สำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบนั้นนะครับก็คือน้ำหนักข้าวมันดีแสดงว่าข้าวมันยังมีคุณภาพนะครับแล้วก็เวลาขายมันก็ได้ราคาครับน้ำหนักมันดีครับกระสอบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ39กิโลนะครับกระสอบ น้ำตาลทรายนะครับ กระสอบหนึ่งอยู่ที่39กิโลแต่ถ้าเกิดเราหว่านบางไม่หว่านหนานะครับ เวลาเราหว่านหนานะครับ ข้าว หนึ่งกระสอบน้ำตาลนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ32นะครับ31 32ประมาณนี้ครับไม่เกินนะครับ ไม่เกินเพราะนั้น หนึ่งกระสอบเนี่ยน้ำหนักต่างกันเยอะเลยครับ39กับ3 39 40กับ31 32นะครับต่างกันกระสอบละ10กิโล นะครับนี่ครับ นี่คือหว่านบางครับ เพราะนั้นผมก็เลยว่าการทำข้าวนะครับและขายข้าวเนี่ย มันไม่ได้ ขายไม่ได้ตวงขายนะครับ <laughs> ชั่งน้ำหนักขายเพราะฉะนั้น เอาน้ำหนักและคุณภาพของเม็ดข้าวดีกว่านะครับเพราะว่าเราต้องทำทานเองด้วยนะครับ นี่ก็คือหว่านบางนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูหว่านบางอีกแบบ